It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ ห้าร้อยสามสิบแปด กับดิฉันชุติมาศรีบำรุงศาสตร์ หรือพี่ชุของพวกเราทุกคนนะคะ ผู้นำต้องคิดการใหญ่ใจต้องกว้าง มองการไกล ซื้อใจลูกทีม แต่ในโลกแห่งการทำงานจริงๆ หลายๆท่าน คงจะเคยประสบกับผู้นำหรือหัวหน้างาน ที่ลงมาจู้จี้จุกจิก ติดตามงานในแทบจะทุกอนูทุกก้าวย่าง จนบางครั้งแทบอยากจะบอกว่า ถ้าจะลงรายละเอียดขนาดนี้ เอาไปทำเองซะเลยดีไหมคะพี่ และลักษณะที่พูดถึงตรงนี้ก็คือการบริหารงานแบบ Micro Management วันนี้พี่ชูจึงอยากจะชวนท่านผู้ฟังมาคุยกันถึงหนึ่งในรูปแบบของผู้นำหรือหัวหน้างาน ที่อาจจะไม่ใช่แบบที่องค์กรทั้งหลายพึงประสงค์ค่ะ และเมื่อถามถึงสาเหตุว่าอะไรจึงทำให้ผู้นำมีสไตล์การบริหารแบบ Micro Management จากการศึกษายังไม่พบคำตอบตรงไปตรงมาคำถามนี้ แต่ประกอบไปด้วยเหตุผลมากมายหลากหลายค่ะ ทั้งในรูปแบบของความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความอยากควบคุมจัดการ การขาดประสบการณ์ในการบริหารจัดการ รู้สึกขาดความมั่นคง ไม่มั่นใจ มีอีโก้ที่ไม่ค่อยดี หรือในทางกลับกัน อาจจะเกิดจากการที่ทีมงานยังขาดความสามารถและทักษะ แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดของการบริหารแบบ Micro Management ก็คือ การขาดความเชื่อใจ และขาดการให้เกียรติต่อทีมงานที่ทำงานด้วยกันค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังซึ่งมีบทบาทของผู้นำหรือหัวหน้างาน เคยลองสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าท่านมีสไตล์เช่นนี้หรือไม่ วันนี้พี่ชูมีสัญญาณบอกเหตุ ที่จะเป็นตัวช่วยมาให้ใช้เพื่อลองจับสังเกตและสร้างความตระหนักค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือการขาดการมอบหมายงานค่ะ เพราะว่าขาดความเชื่อมั่นว่าคนอื่นจะทำได้ ดังนั้นทำเองดีกว่า ซึ่งก็แน่นอนว่าคงไม่มีใครในโลกที่จะทำได้ทุกอย่าง และจะทำได้ดีในทุกๆอย่างเช่นเดียวกัน เรื่องถัดมานะคะ ยุ่งไปซะทุกเรื่องทุกอนู จับจ้องติดตามเฝ้าดูทุกขั้นตอน มันไม่เกิดประโยชน์นะคะ และหลายครั้งสร้างความรำคาญกับลูกทีมอย่างยิ่งค่ะ ทีมงานจะเกิดความรู้สึกอึดอัดหากถูกจ้องมองตลอดเวลา และมันจะส่งผลต่อความเครียด และผลงานที่แย่ลงด้วยนะคะ เรื่องถัดมาค่ะ ติดตามงานให้รายงานมากจนเกินไป เช่น ขอให้อัปเดตทุกวัน ผลของมันก็คือการเสียเวลา แทนที่ทีมงานจะใช้เวลากับการสร้างสรรค์งาน กลับต้องมาใช้เวลาในการเตรียมตัวเพื่อที่จะทำรายงานค่ะ สัญญาณถัดมานะคะ คือขอให้ใส่ชื่อใน ซี ซี Mail ทุกอันค่ะ คอยบอกลูกทีมว่า อย่าลืม ซี ซี พี่นะ ในทุกๆเมลเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ นั่นคือสัญญาณอันตราย แสดงว่าคุณต้องการจะทราบทุกเรื่องราวทุกการสื่อสาร และมันเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกลัวที่จะพลาดข้อมูล หรือถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง หรือกลัวว่าจะถูกกล่าวถึงลับหลังค่ะ พฤติกรรมต่อมาก็คือ บ่นได้ทุกเรื่อง ไม่เคยพอใจในผลงานเลย หากคุณสามารถที่จะหาเรื่องบ่นได้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่ควรจะบ่น มองหาจุดอ่อนความผิด และหลายครั้ง เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็แทบจะไม่เกี่ยวกับงานเลย ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าการกระทำเช่นนั้น คือการสร้างให้เกิดความสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้ว มันทำลายแรงจูงใจของทีมงานอย่างรุนแรงนะคะ สัญญาณถัดมาค่ะ คือการไม่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่ม และไม่ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจค่ะ เพราะว่าคุณคิดว่า คุณขาดความเชื่อใจที่จะให้ทีมงานได้ทำงาน คุณมักจะบอกหรือสั่ง มากกว่าการเปิดโอกาสให้ทีมงานได้คิดสร้างสรรค์เสนอความคิด การกระทำเช่นนี้สร้างความกดดันและอึดอัดเป็นอย่างมากนะคะ พฤติกรรมสุดท้ายที่นำมาฝากนะคะ คือไม่สอนงานค่ะ และไม่ส่งต่อความรู้ หัวหน้างานหรือผู้นำที่ดีต้องเป็นแบบอย่างเป็น role model ให้กับทีมงาน แต่ในทางกลับกันค่ะ หากคุณขาดความสนใจที่จะสอนงาน นอกจากจะทำให้ทีมงานผิดหวัง ขาดแรงจูงใจแล้ว ยังสร้างความหดหู่ให้กับทีมงานด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสัญญาณเตือนภัย ว่าคุณกำลัง Micro Manage ทีมอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรคะในการจัดการหรือปรับเปลี่ยนตัวเอง เพราะเราคงไม่อยากจะเป็นแบบนั้น และทีมงานของเราก็คงไม่อยากจะมีหัวหน้างานแบบนั้นเช่นกันค่ะ ลองมาดูวิธีต่างๆกันนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ทำความเข้าใจกับสาเหตุหรือเหตุผลค่ะ อย่างที่ได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่ามันมีสาเหตุมากมายหรือเหตุผลมากมายค่ะ ที่ทำให้หัวหน้างานหรือผู้นำหลายๆท่านมีสไตล์ของการบริหารงานแบบ Micro Management ดังนั้น ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้เราหาทางออกที่เหมาะสมได้ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะของความกดดัน หรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน หรือมันเป็นบุคลิกภาพของคุณเอง และเมื่อเข้าใจสาเหตุและเหตุผล จะช่วยให้เราสามารถปรับจูนได้ดีขึ้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ คือการสร้างความเชื่อมั่นค่ะ เป็นกุญแจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ ด้วยการพูดคุยกับทีมงาน ถึงวิธีการที่จะช่วยให้คุณเกิดความเชื่อใจ หรือในขณะเดียวกันในฐานะของทีมงาน ก็คงต้องหาวิธีในการสร้างความเชื่อใจ จนทำให้ได้รับการมอบหมายมากขึ้น และปล่อยให้มีการทำงานแบบตัดสินใจด้วยตนเองบ้าง แม้ว่าการสร้างความเชื่อใจจะเป็นเรื่องยาก แต่สามารถสร้างได้ค่ะ ด้วยการพิสูจน์ผ่านผลงาน การสื่อสารอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ หรือในบางกรณี คุณเริ่มต้นด้วยการสร้างความสัมพันธ์ส่วนบุคคลค่ะ เพื่อให้เรารู้จักตัวตนของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดความเชื่อใจที่เข้มแข็งขึ้นค่ะ วิธีที่สามค่ะ แลกเปลี่ยนพูดคุยให้ทราบถึงความคิด ความรู้สึก และร่วมกันหาทางออกในการทำงานร่วมกันค่ะ วิธีนี้ฟังดูอาจจะน่ากังวล และดูอาจจะมีความเสี่ยง แต่การเปิดใจพูดคุยกันตรงๆ บอกถึงผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นต่อการทำงาน แลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วยความจริงใจ สุภาพและสุขุม ไม่พยายามแก้ตัว หรือเบี่ยงเบนประเด็น การแก้ไขด้วยวิธีนี้จะช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และถ้าหากเราได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้ว ดำเนินวิธีการที่สี่ต่อเลยค่ะ กำหนดขอบเขตการทำงานร่วมกัน รวมทั้งความคาดหวังค่ะ หากเราได้มีโอกาสเปิดใจพูดคุยกันตามวิธีก่อนหน้าแล้ว อยากให้เพิ่มเติมประเด็นนี้นะคะ ในบริบทของการกำหนดขอบเขตการทำงานร่วมกัน รวมทั้งความคาดหวัง กำหนดความชัดเจนของบทบาท ความรับผิดชอบ ความคาดหวัง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน แม้ว่าวิธีนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วเหมือนจะน่ากังวลและทำยาก แต่ถ้าเราทำได้ อาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และวิธีสุดท้ายที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือการจัดการการสื่อสารสองทางอย่างเหมาะสมค่ะ เมื่อเราได้มีโอกาสเข้าใจถึงสาเหตุเหตุผลเบื้องหลังเบื้องลึก มีการแลกเปลี่ยนการพูดคุยถึงความรู้สึก พูดคุยถึงสถานการณ์และหาวิธีการทำงานร่วมกันแล้ว นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เราต้องมีการสร้างการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง หมั่นรายงานผลงานเชิงรุกค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจและเชื่อมั่นว่าผลงานจะออกมาตามที่ต้องการและตามที่คาดหวังนะคะ และสิ่งที่ผู้นำหรือหัวหน้างานควรเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราหลีกไกลจากคำว่า Micro Management ก็คือ เรื่องแรกค่ะ ปล่อยวางจากความสมบูรณ์แบบ ในโลกแห่งความเป็นจริง ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง และเมื่อผู้นำมีทัศนคติ คิดและยอมรับได้ การปฏิบัติก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ กลายเป็นผู้นำที่ให้ทิศทาง กำหนดความคาดหวัง และเปิดโอกาสให้ทีมงานได้มีอิสระในการทำงาน เพราะความสำเร็จในการทำงานอาจจะมาจากความหลากหลายในกระบวนการ และเราเองในฐานะของการเป็นผู้นำหรือหัวหน้างานอาจจะประหลาดใจก็ได้กับผลงานที่ลูกทีมของเราได้ผลิตออกมา เรื่องที่สองค่ะ ฝึกหัดการมอบหมาย ในฐานะของการเป็นผู้นำหรือหัวหน้าทีม เราควรจะรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของสมาชิกในทีม และรู้จักวิธีการมอบหมายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราจะไม่มีทักษะในการมอบหมาย ลองฝึกหัดค่ะ แม้ว่าอาจจะทำผิดพลาดบ้าง แต่ก็ถือเป็นการเรียนรู้ของเรา และเป็นสิ่งสำคัญของการพัฒนาความเป็นผู้นำที่ดีค่ะ เรื่องที่สาม เข้าใจและยอมรับความล้มเหลวหรือความผิดพลาด มันอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ความล้มเหลว ความผิดพลาด เรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ความล้มเหลวเป็นเส้นทางของความสำเร็จนะคะ และเป็นครูที่ดี ดังนั้นแทนที่จะตำหนิบ่นว่า ควรเปลี่ยนเป็นการสอน หรือชี้นำแนะนำลูกทีม ให้ผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ ชัดเจนกับบทบาทและความรับผิดชอบค่ะ ในฐานะของหัวหน้างานหรือผู้นำ หน้าที่ของเราคือมอบหมายและเปิดโอกาสให้ทีมงานได้ทำงาน เพื่อพิสูจน์ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ความสามารถ รวมทั้งกำหนดเป้าหมายและเกณฑ์ของผลงานที่ชัดเจนค่ะ และเรื่องที่ห้าค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ คือขอความคิดเห็นและพูดคุยกับทีมงานค่ะ อย่ากลัวนะคะที่จะรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับสไตล์การจัดการของคุณ เพราะไม่แน่เช่นกันค่ะ ว่าอาจจะมีคนชอบ และขณะเดียวกันคุณอาจจะรับทราบถึงสิ่งที่คนไม่ชอบ การเข้าใจการรับฟัง จะช่วยให้เราบริหารและจัดการได้ดีขึ้นนะคะ และประโยชน์ของการที่เราสามารถที่จะจัดการและไม่ตกอยู่ในหลุมพรางของการที่มีสไตล์ของความเป็น Micro Management มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างให้เรามีทักษะในการมองภาพใหญ่ เน้นเป้าหมายปลายทาง การสร้างให้เกิดบรรยากาศการทำงานที่ต่อยอดองค์ความรู้ความสามารถและความเชื่อใจ เป็นการพัฒนาทีมงานให้เข้มแข็ง และจะกลายเป็นผู้นำในอนาคตต่อไป รวมถึงสร้างให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆที่มาจากทีมงานของเรานะคะ ถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังคงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าเราสามารถจัดการกับการที่จะไม่ตกหลุมพรางของการเป็นผู้นำที่มีสไตล์การบริหารงานแบบ Micro Management ได้ เพราะนั่นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆต่อทีมงานและองค์กรของเราเลยค่ะ และการเป็นผู้นำที่มีคุณภาพที่ดีก็จะเป็นเป้าหมายที่ดี จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการสร้างองค์กรสู่อนาคต รวมไปถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้องการนะคะ เพราะสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนก็คือ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ วันนี้กาแฟหมดแก้วอีกแล้วค่ะ กลับมาติดตาม A Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชูในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.